ณ แผ่นดินธรรม เสน่ห์ล้ำ หนองบัวลำภู ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน หากพูดถึงหนองบัวลำภู ทุกคนคงนึกถึงจังหวัดที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงระหว่างหุบเขา มีธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งยังมั่งคั่งด้วยมรดกทางศิลปะ และมรดกทางวัฒนธรรม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ต้องแปลกใจ หากคุณยังไม่รู้จักหนองบัวลำภู เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไป คุณอาจตกหลุมรักที่นี่ แวะมาชมประวัติศาสตร์ที่อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ที่นี่มีร่องรอยก่อนประวัติศาสตร์ของชุมชน ในสมัยบ้านเชียง เช่น ภาพเขียนสี และภาพสลักตามผนังถ้ำต่างๆ และรอยเท้าไดโนเสาร์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพันธุ์เดียวกับรอยเท้าที่พบที่อำเภอภูเวียง แต่จุดท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว เรียกว่าภูพานคำ เป็นที่ตั้งที่ทำการอุทยาน อยู่ในแนวเทือกเขาภูพาน เรียงตัวยาวตั้งแต่ทิศออกเฉียงเหนือ จรดทิศตะวันตกเฉียงใต้ ในพื้นที่ยังมีจุดชมวิวช่องเขาขาด สามารถชมทัศนียภาพของพระอาทิตย์ยอดนิยมเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีความสวยงาม ตั้งอยู่ก่อนถึงทางเข้าที่ทำการอุทยาน หนึ่งร้อย เมตร ต่อมาเราจะแวะไปสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ว่ากันว่าถ้าเราจะเข้าไปเหยียบเมืองไหน เราก็ควรแวะไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนั้น เพื่อเป็นการจารึกเหตุการณ์ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เคยยกกองทัพและเสด็จมายังพื้นที่ที่เป็นจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อปกป้องแผ่นดินภู จึงได้มีการสร้างพระอนุสาวรีย์และศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ โดยในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว หนองบัวลำภู เป็นดินแดนแห่งธรรมะ ที่ครั้งหนึ่งพระเถระที่มีชื่อเสียงคือ หลวงปู่ขาวอนาลโย ได้มาเผยแพร่ธรรมะในแผ่นดินนี้ และได้จำพรรษาตลอดมาที่วัดถ้ำกองเพล ถ้ำเอราวัณ หรือผาถ้ำช้าง หากกำลังมองหาที่เที่ยวธรรมชาติที่สวยงามของหนองบัวลำภู เราแนะนำให้มาที่นี่ โดยที่นี่มีลักษณะเป็นถ้ำหินปูน ตั้งอยู่บนภูเขาขนาดใหญ่ มีรูปร่างคล้ายช้างกำลังหมอบ อีกทั้งยังมีที่มาของตำนานพื้นบ้านเรื่อง นางผมหอมอีกด้วย ภายในถ้ำสวยงามด้วยหินงอกหินย้อย และมีหินรูปร่างแปลกตามากมาย นครเขื่อนขันธ์กับแก้วบัวบาน เมืองหนองบัวลำภูนั้นมีชื่อเรียกอื่นคือ เมืองหนองบัวลุ่มภู เมืองกมุทาไสย หรือนครเขื่อนขันธ์กับแก้วบัวบาน จากการสันนิษฐานของนักโบราณคดี และประวัติศาสตร์เชื่อว่า เป็นเมืองที่มีความเจริญเก่าแก่ตั้งแต่สมัยขอมเรืองอำนาจ แม้ช่วงเวลาที่เราได้มาสัมผัสผืนดินถิ่นอีสานเหนือ อย่างจังหวัดหนองบัวลำภูแห่งนี้ จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆ แต่ประสบการณ์วิถีชีวิตที่ได้จากจังหวัดนี้จะอยู่ในใจเราต่อไป และขอเชิญชวนทุกคนให้มาพบกับความหมายอันลึกซึ้งที่เมืองเล็กๆแห่งนี้ ณ จังหวัดหนองบัวลำภู